นี่คือสถานี บางซื่อนะคะ อันนี้แม่น้อย กลับประมาณ8 โมง8 โมง 44 นาที เชฟ มาส่งตั้งแต่เช้า เชฟไปหาถ่ายคลิปตามสนามบินไม่รู้ไปทางไหน อันนี้มารอขึ้นรถไฟนะคะทุกคน มารอขึ้นรถไฟสถานีบางซื่อบางซื่อ สถานีบางซื่อค่ะ กลับอุดรด้วยกันนะคะแม่น้อยกลับอุดรวันนี้ สถานี บางซื่อบางซื่อโอ้ยกว้างใหญ่อลังการมาก นั่งเลยจ้า โอเคนะคะ จบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ กำลังมารอ กลับบ้านตื่นตั้งแต่ตี 4